นะครับกับ Smart Life Technology Channel นะครับกับผมธีระนะครับผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท Smart Life Technology นะครับวันนี้หัวข้อที่เราจะพูดถึงก็คือการเปรียบเทียบ Edition ของ สาม ซี เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นปัจจัยในการเลือกซื้อ สาม ซี เอ็กซ์ นะครับถัดไปก็เกี่ยวกับ Smart Life นะครับ Smart Life เราปัจจุบันเราเป็น Titanium Partner นะครับหรือว่า Partner Level สูงที่สุดที่อยู่ในประเทศไทย โดยทีมงานของเราทั้งหมดทุกคนนะครับผ่านการทดสอบ Certify จาก สาม ซี เอ็กซ์ นะครับทำให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าการที่มาใช้บริการ สาม ซี เอ็กซ์ กับบริษัท Smart Life ท่านจะได้รับบริการที่มีคุณภาพนะครับโดยความเชี่ยวชาญของทีมงานของเรานะครับ เกี่ยวกับ สาม ซี เอ็กซ์ ปัจจุบัน สาม ซี เอ็กซ์ เรามีจำหน่ายอยู่ทั้งหมด สาม Edition นะครับ Edition ที่ หนึ่ง ก็คือ Standard Edition นะครับ Edition ที่ สอง ก็คือ Professional Edition นะครับ Edition ที่ สาม ก็คือ Enterprise Edition นะครับ วันนี้เราจะมาดูความแตกต่างกันละแต่ละ Edition มีความแตกต่างกันยังไง และการใช้งานควรจะเป็นแบบไหนนะครับ อันแรกก็คือสไลด์แรกก็คือจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัว สาม ซี เอ็กซ์ นะครับว่า Standard Edition Pro แล้วก็ Enterprise ที่พูดถึงตอนแรกนะฮะมีความแตกต่างกันยังไง โดยถ้ามีเครื่องหมายถูกที่อยู่อยู่ในแต่ละช่องแต่ละคอลัมน์นี่หมายถึงว่าสามารถใช้งานได้นะครับ หัวข้อแรกที่เราพูดถึงก็คือ on premise หรือ host นะครับ ทั้งหมดจะเหมือนกันนะฮะทุก edition แต่ว่าจะมีหัวข้อแรกคือ host ซึ่ง สาม ซี เอ็กซ์ เนี่ยให้ให้ใช้งานได้ฟรีปีแรกโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเลยเขียนว่า first year only นะครับ อันที่ สอง คือติดตั้งบนแพลตฟอร์มอื่น โอ เอส แต่ละ โอ เอส ได้นะครับ Linux Windows แล้วก็ Raspberry นะครับ ถัดมาก็สามารถติดตั้ง on cloud ได้ว่าจะเป็น Amazon Google Azure นะครับ ถัดไปก็เป็นฟีเจอร์ของ สาม ซี เอ็กซ์ ละนะครับ ช่องแรกคือ Unlimited Unlimited Extension นะครับ ซึ่งทั้งหมด สาม Edition เนี่ยสามารถเหมือนกันได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น unique selling point หรือว่าจุดขายของ สาม ซี เอ็กซ์ ที่สามารถใช้ create extension เท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยไม่มีข้อจำกัด เพียงแต่ว่าตัวนี้จะมีเรื่องข้อจำกัดในเรื่องของสเปคของเซิร์ฟเวอร์ พวก RAM พวก ซี พี ยู พวก hard disk ที่เราอาจจะต้องเพิ่มจำตามจำนวนที่ตามปริมาณการใช้งานของเรานะครับ ถัดไปก็คือเรื่องของการใช้งาน Mobile Application ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมนะครับ เนื่องจากว่ามีการ work from home กันเยอะนะครับ ทั้ง สาม Edition เนี่ยสามารถใช้งานได้เหมือนกันหมดเลย ถัดไปก็คือ choose own SIP trunk นะครับ อันนี้หมายถึงว่าเราสามารถเลือกช่องทางการโทรออกตามที่เราต้องการได้ โดยการไปใช้บริการของ SIP trunk ของ provider ที่มีอยู่ในตลาดปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวนี้ Smart Life เองเราก็เป็น provider ประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ ถัดไปหน้าที่ สอง ก็คือ Auto Attendant and Digital Receptionist ตัวนี้คือระบบตอบรับถ้าว่าง่ายๆนะครับ ทั้ง สาม Edition สามารถให้บริการเหมือนกันนะครับ ตอบรับคือโทรเข้ามาแล้วมีเสียงตอบรับให้กด หนึ่ง กด สอง ซึ่งตอนเราสามารถสร้างเท่าไหร่ก็ได้ไม่จำกัดนะครับ ถัดไปก็คือเรื่องของ Microsoft สามร้อยหกสิบห้า Integration นะครับ ก็ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อนะครับ เชื่อมต่อกับตัว Microsoft สามร้อยหกสิบห้า ซึ่งถ้าเวลาโทรเข้ามาเนี่ยเราสามารถแสดงชื่อได้ว่าคนนี้เป็นใคร สามารถไปอ่านข้อมูลในในฐานข้อมูลของตัว Microsoft ขึ้นมาได้นะครับ ส่วนถัดมาก็ ซี อาร์ เอ็ม Integration กรณีที่เรามีการเชื่อมต่อนะครับกับ ซี อาร์ เอ็ม ในตลาดส่วนใหญ่นะครับ เช่นเอ่อ Zendesk นะฮะ Freshdesk Salesforce ซี อาร์ เอ็ม รวมถึง Zoho นะครับ ตัวนี้เวลาโทรเข้ามาเราสามารถไปสร้างดึงข้อมูลจาก ซี อาร์ เอ็ม ขึ้นมารวมถึงการสร้าง Ticket นะฮะ ซึ่งในการติดตามงานหรือว่าเขียนเป็น lead ในระบบ ซี อาร์ เอ็ม ที่เป็นเซลล์ตระกูลพวก Salesforce หรืองาน Marketing ก็ได้นะครับ ซึ่งซึ่งทำให้เพิ่ม productivity นะครับ ถัดมาก็คือเป็นฟังก์ชันที่เขามีมาให้ด้วยก็คือ Web Conference นะครับเว็บซึ่ง Web Conference ตัวนี้ของ สาม ซี เอ็กซ์ จะมีลักษณะคล้ายกับการใช้งาน Cisco WebEx นะฮะ จะไม่เหมือนกับ Zoom นะครับ แต่เหมือน Cisco WebEx มากกว่า โดยมีฟังก์ชันการ Share Screen Remote Assistant นะครับ ทุกทุก Edition เหมือนกัน แต่ว่าจะต่างกันตรงในจำนวน Participant นะครับ หรือว่าจำนวนผู้เข้าร่วมการประชุมเนี่ยสามารถเข้าได้กี่คนพร้อมกัน ซึ่งใน Standard เขาให้มา ยี่สิบห้า Pro ให้มา หนึ่งร้อย แล้วแต่ขณะที่ Enterprise ให้มา สองร้อยห้าสิบ นะครับ ถัดไปก็เป็นฟังก์ชัน call center feature นะครับ จะเห็นว่าช่องของ Standard Edition เนี่ยจะไม่มีเลย คือ Standard Edition ไม่สามารถใช้งานเหมือนระบบ call center ได้นะครับ แต่ว่า Enterprise กับตัว Pro เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ฟังก์ชันเด่นๆของตัว call center ก็คือ call recording นะครับ ตัวบันทึกเสียงนะครับ call บันทึกเสียงกับตัว call queue นะครับ เดี๋ยวในสไลด์ถัดไปผมจะอธิบายเรื่อง call queue ต่างยังไงนะครับ call queue ลักษณะมันเหมือนเป็นกระบอกแบบนี้นะครับ ซึ่งเวลาลูกค้ามีติดต่อเข้ามาก็จะไปจัดลำดับคิวให้สายที่ หนึ่ง เข้ามา สายที่ สอง เข้ามา สายที่ สาม เข้ามานะครับ ซึ่งแน่นอนว่าคนที่เข้ามาลำดับที่ หนึ่ง จะน่าจะต้องควรจะได้รับการบริการก่อนนะฮะ ก็เป็นลักษณะแบบนี้ ก็จัดลำดับในการออกไปในการให้บริการ ไอ้ที่เลื่อนออกไปหมายถึงว่าได้รับสายให้ส่งโอนให้พนักงานรับสายรับนะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่มี call queue หมายความว่ากดเข้ามาจังหวะไหนใครว่างก็จะได้ไปเลย ไม่สามารถจัดลำดับคิวได้นะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่า call queue นะครับ ถัดไปก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันของ contact center นะครับ Live Chat นะฮะ Live Chat ทั้งสาม Edition ใช้ได้เหมือนกัน Live Chat ตัวนี้คือ สาม ซี เอ็กซ์ สามารถสร้างตัวเหมือนโค้ดชุดหนึ่งที่เรียกว่า widget นะฮะ เอาไปใส่ในเว็บไซต์ของลูกค้าที่ทำด้วย WordPress นะฮะ เอาไปใส่ได้นะครับ ซึ่งซึ่งเวลาลูกค้ามีการขึ้นมาที่หน้าเว็บไซต์ เราสามารถมี pop pop up ขึ้นที่หน้าจอ แล้วก็ให้ลูกค้าในแชทเข้ามา แล้วก็เราสามารถใช้ตัว softphone ในการตอบแชทที่ลูกค้าติดต่อเข้ามาได้นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดนะฮะ ก็คือ Facebook Messaging นะครับ ซึ่งปัจจุบัน ทรี ซี เอ็กซ์ ในเวอร์ชันสิบแปด สามารถเชื่อมกับ Facebook ได้ด้วยนะครับ ในลักษณะการส่งข้อความเข้ามานะครับ ทั้ง สาม Edition ทำได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าฟังก์ชัน Contact Center ในหัวข้อ เอส เอ็ม เอส เนี่ย ก็ Standard จะใช้งานไม่ได้นะครับ เอส เอ็ม เอส ตัวนี้คือ สาม ซี เอ็กซ์ จะมี provider หรือว่าผู้ให้บริการที่ทำการทดสอบกันเรียบร้อยแล้วนะครับในระบบ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็น provider ที่อยู่ในต่างประเทศ ซึ่งเราสามารถให้ สาม ซี เอ็กซ์ เนี่ยส่ง เอส เอ็ม เอส เข้าโทรศัพท์มือถือ ที่เราต้องการได้นะครับ โอเค ถัดมาก็คือเป็นเรื่องของ Enterprise Feature นะครับ จะเห็นว่า Standard จะไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็ Professional ก็สามารถไม่สามารถทำงานได้เหมือนกัน จะมีเฉพาะที่ Enterprise ที่ทำงานได้นะครับ ฟังก์ชันแรกก็คือ Call Recording Control นะครับ ความหมายคือเราสามารถตั้งที่ สาม ซี เอ็กซ์ ได้ว่า จะให้บันทึกหรือไม่ให้บันทึกสายไหนได้นะครับ หรือว่า agent หรือว่าพนักงานไม่สามารถ เราสมมติว่าเราตั้งว่าให้ทุกเสียงสายที่เข้ามาบันทึกหมด ถ้าในฟังก์ชัน Pro ซึ่งมีการบันทึกเสียงจริง แต่ว่า ไอ agent สามารถยกเลิกการอัดเสียงได้ โดยไม่สามารถขัดขืนได้นะครับ ถ้าเป็นลักษณะที่เป็น Enterprise ถัดไปก็ฟีเจอร์ Inbuilt Failover นะครับ หมายถึงว่าสามารถ swap ไปอีกอีกเซิร์ฟเวอร์อีกตัวหนึ่งได้ด้วยนะครับ ซึ่ง Enterprise มาจะมาพร้อมกับ Standby License นะครับซึ่งมีเฉพาะ Enterprise ถัดมาก็คือ Custom ไอ พี Phone Logo ตัวนี้เราสามารถโหลดรูปเข้าไป แล้วก็สามารถไปแสดงภาพที่ ไอ พี Phone ที่อาจจะเป็นลักษณะโลโก้ของบริษัทของเรานะครับ ดี เอช แอล FedEx Grab อะไรก็แล้วแต่เราสามารถโหลดโลโก้เข้าไปในระบบได้นะครับ ถัดไปก็ผมจะแนะนำเรื่องของการทำ Inbuilt Failover แล้วก็ Standby License ให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าใช้งานแบบ in a Enterprise License เราจะได้ License มาทั้งหมด สอง ชุด ก็คือ License ชุดที่ หนึ่ง ใช้กับ Active Server นะครับไอ้ License ชุดที่ สอง ก็คือ Standby Server นะฮะซึ่งการทำงานจะทำงานทีละเครื่องนะครับ ไม่ใช่ทำงานพร้อมกันนะครับ คือถ้าเราพร้อมกันมันจะเรียกว่า load balance แต่ว่า Active Standby นี้ว่าตัวใดตัวหนึ่งทำงาน ซึ่งมองว่าถ้าเป็น ไอ พี Phone ปกติ สภาวะปกติ ไอ พี Phone จะทำงานเชื่อมต่อกับ Active Server นะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่เซิร์ฟเวอร์ตัวที่ หนึ่ง หรือ Active Server เนี่ยเกิด down ด้วยสาเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวระบบก็จะสวิตช์มาที่ Standby Server ให้โดยอัตโนมัติ นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งการเลือก Enterprise License เหล่านี้นะฮะ เหมาะกับองค์กรหรือหน่วยงานที่ต้องการลด downtime ให้น้อยที่สุดนะครับ สาม ซี เอ็กซ์ ที่มีทั้งหมด สาม Edition นะครับ ก็คือ สาม ซี เอ็กซ์ Standard Edition เนี่ยจะเหมาะกับการใช้งานรูปแบบสำนักงานติดต่อสื่อสาร หรือใช้งานทดแทนตู้สาขานะครับ ใช้ Mobile App ติดต่อกัน นะครับ สอง ก็คือ Professional Edition เหมาะกับการใช้งานแบบโทรศัพท์สำนักงาน แล้วก็มีฝ่ายบริการลูกค้าด้วยนะครับ เพราะต้องการฟีเจอร์บันทึกเสียงสนทนาด้วยนะครับ เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพบริการ นะครับ ส่วน Enterprise Edition นะครับสำหรับองค์กรที่ต้องการ downtime น้อยที่สุดนะครับ หมายถึงว่าถ้ามีระบบหลักมีปัญหานะครับ ระบบสำรองเนี่ยสามารถทดแทนระบบหลักได้ทันทีนะครับ เหมาะกับหน่วยงานที่มีสายปริมาณสายติดต่อเข้ามาจำนวนมากๆนะครับ ไม่สามารถปิดระบบได้ นะครับ ก็เกี่ยวกับ Smart Life นะครับ ปัจจุบันเรามีช่องทางการติดต่อดังนี้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ ห้า ห้า สี่ ห้า สี่ นะครับ หรือว่า Line Ad ก็มีนะฮะ Line Ad Smart Life Tech นะครับ หรือว่า YouTube Channel นะครับ ชื่อ Smart Life Technology นะครับ อันที่ สาม คือ Facebook นะครับ Smart Life Tech นะครับ แล้วก็ Instagram Smart VoIP นะครับ ยังไงถ้าขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าท่านชื่นชอบคลิปเหล่านี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้นะฮะ ถ้ามีคำถามนะครับ เราจะมีทีมงานเข้ามาช่วยตอบให้ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ